ใส่จะให้ดูโจรพี่น้องค่ะโจรติดอันนั้นแล้วโจรติดตะข่ายเราเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมมันเข้าไปได้ยังไง ขนาดเอาตะข่ายล้อมไว้นะพี่น้องจะให้สงสารหรือว่าจะให้ตีดีพี่น้องจ๋า ดู โอ้ย พี่น้อง ใส่จะถ่ายแล้วใส่จะส่งไปให้สามีใส่ดูแล้วใส่จะทำยังไงนี่มันเข้าไปได้ยังไง โอ้เจ้าเห็นไหม เห็นไหมพี่น้องจ๋าเห็นไหม เห็นไหม ดู ดูเดี๋ยวใส่จะเอาออก เห็นคาหนังคาเขาคือขโมยมากๆเลยดู ใส่จะเอาออกได้ยังไงเออนั่นออกแล้วดูดู โอ้โหพี่น้องจ๋า มันไม่เหลือให้ทรายได้กินเลยนะแบบนี้นะเข้าไปได้ยังไง วันนี้ไม่ได้ทำอะไรหรอกพี่น้องวันนี้อยู่เวนอยู่เวนไล่นกจ้ะ <laughs> พี่น้องก็เห็นว่า My God <laughs> ใครจะทำยังไงเนี่ย สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะหวังว่าทุกคนจะสบายดีจ้ะ วันนี้ที่ฉันใส่ชุดนี้ตอนแรกไม่มีกางเกงนะไม่มีกางเกงนะคะแต่ตอนนี้มีกางเกงแล้วเพราะว่าอย่างพี่น้อง เตรียมพร้อม จะไปปีนต้นเชอรี่เหมือนที่ถ่ายให้เมื่อเจ้าเห็นตะกี้นี่นกเนาะ คอยมาจิกกินพี่น้องคะไปก็เลยจะจะเก็บเชอรี่วันนี้เนาะ ต้นไม้ต้นนี้ เดี๋ยวใส่ถ่ายให้ดูปลูกเนาะของทรายนี้ สวนทรายนี้เริ่มทำสวนปีปีคศสิบแปดเนาะมันก็คือสี่ปียังไม่ครบสี่ปีหรอกทำนั้นทำเดือนตุลาตอนนั้นอันนี้ถ้าถึงเดือนตุลาก็จะครบสี่ปีเนาะพี่น้องก็คือต้นแต่ละต้นนี้ต้นไม้จะปลูกสี่ปีแล้วต้นผลไม้ เนาะสี่ปีแล้วแต่ว่า เราได้เก็บหนึ่งครั้งเนาะพี่น้องในปีแรก แต่ว่าหลังจากนั้นเรา ไม่ทันนกปีนี้เราก็เลยซื้อตะข่ายมามาก็ยังจะไม่ทันนกอีกพี่น้องคะ นกก็มาถ้าเป็นสีแดงๆแล้วมันชอบมาจิกเนาะใส่ก็เลยจะเก็บเนาะพี่น้องจ๋าเป็นผลผลิต ครั้งที่สองที่เราจะได้เก็บเดี๋ยวใส่จะต้องตัด ตัดออก เราก็จะเก็บเลยพี่น้องจ๋า ทำพิธี ตัดริบบิ้นก่อนนะพี่น้อง ทำพิธีตัดริบบิ้นก่อน เวลาตัดนี่ ตัดยากจังเลยนะเวลานกบินทำไม ขาดออกเร็วจังนกบิน ชนนะพี่น้อง นี่ กับข้างล่าง อืม เดี๋ยวทรายจะเก็บแล้วทีนี้ อือหือ นี่ พี่น้องจ๋า โอ้โห ใส่สะอ่อนหลายเด้อ พี่น้องเอ้ย เพราะว่า มันเป็นเชอรี่ปลอดสารนะคะ ไม่ได้ฉีดยาอะไรเลยนะคะ เพราะว่าบ้านเรามันไม่ได้มีอะไรแบบว่า ต้องฉีดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ สุดยอด เอานั่น ไม่มีใครอยู่บ้านนะ วันนี้ไม่มีใครช่วย <laughs> ผู้ช่วยไม่อยู่ เพราะว่ารีบเก็บ ปกติเราจะอยากเก็บวันเสาร์ที่แบบว่า น้องไม่รีอยู่เขาตื่นเต้นเนาะ แต่มันรอไม่ได้ค่ะ วันนี้วันศุกร์นะ วันนี้วันศุกร์ อุ้ยหก เออ เดี๋ยวใส่ไปเอา วันนี้วันศุกร์ แต่ว่าต้องเก็บเพราะว่า นกมาแอบกินพี่น้องจ๋า นี่ เดี๋ยวอันนี้มัน อันไหนมันแตกค่อยไปเก็บเลือกเอาเนาะพี่น้อง อุ้ย ดีใจมากเลย ใส่จะเอามาชิมให้มึงเจ้าดู ยืนอยู่ที่สูงๆนี่เบิ้ง อร่อยพี่น้อง แต่ยังไม่หวานมาก มันเป็นธรรมดาเพราะว่า ปกติแล้วใส่จะเอาไว้อีกสักอาทิตย์นี่พอดีเลยเนาะพี่น้อง แต่ว่ามันเอาไว้ไม่ได้หรอก นกจะกินหมดก่อน มาบาดนี่ ใส่จะเอาตะข่ายไว้แบบนี้แหละ ตัดออกนิดหน่อยอืมเพื่อนบ้านก็คงหัวเราะทรายพี่น้องถ้าเข้ามาดู หมายถึงถ้าเขาอยู่ข้าง ข้างบนบ้าน สองหลังด้านนู้นกับด้านนี้ <laughs> ว่านางทำไมน้องนางถ่ายวิดีโอทำไมเก็บเก็บเชอรี่นะ แล้วก็ถ่ายตอนกินด้วย อืม อร่อย เดี๋ยว เดี๋ยวเอาไว้ให้ย่ากิน ย่าต้องสุกกว่านี้ เพราะว่าย่าเขาชอบหวานๆเนาะ แต่ว่าเอาบ่มไว้พี่น้อง ภาษาอีสานก็คือบ่ม เอาบ่มไว้เดี๋ยวมันก็คงหวานนั่นแหละ เพราะว่านี่ก็ยังหวานเลยสำหรับทรายแต่ไม่ได้หวานเจี๊ยบ หวานแบบอร่อย โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ อืม เอาข้างว่าบานนก ฉันเอาหมดก่อนเธอแน่ๆเลยนก ฉันไม่ให้เธอกินแล้ว อืมอืมโอ้ย เพราะว่า ต้องปีน นี่ โอ้ได้เยอะมากเลย ต้องไปหาที่ใส่ใหม่แล้ว เห็นไหม อยู่ข้างล่างก็มีนะพี่น้องเห็นไหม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  เราจะ เก็บมันให้หมดทุกลูกเลย เพราะว่าโกรธให้นก <laughs> อันนี้คือเก็บด้วยความโกรธนะพี่น้องนะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมลูกแบบนี้มันยังไม่น่าจะให้เราเก็บแต่ว่าถ้าเราไม่เก็บนะ นกจะมากินหมดเลยพี่น้องจ๋า เหมือนที่ใจถ่ายให้มุกเจ้าเบิ่งนั่นแหละ กินกินหน้าตาเฉยเลยนะ อันนี้ใจจะ ลูกเล็กๆนี่เอาทิ้ง นี่ เห็นไหม โอ้ มันติดตาข่าย โอ้โห ลูกเขาสวยๆเนาะถ้าเชอรี่ พันธุ์ของของทรายนี่พัน พันอะไรเนาะ นี่ชื่ออะไร Stella S T E L L A Stella นี่เห็นไหม โอ้ยพี่น้องได้เยอะอยู่นะได้เยอะอยู่ แต่ทรายอยากให้พวกเจ้าดูตรงนี้ ทรายตัดออกแล้วนี่ เห็นไหม ทรายตัดตะข่ายออกว่าตัวเองเก็บหมดก็ยังไม่หมดเห็นไหมลูกนั้นเห็นไหม แล้วทรายต้อง ไปเก็บด้านโน้นพี่น้องจ๋าเบิ่ง โอ้ย สะออนเนาะ คนไหนที่เขามีต้นใหญ่ๆแล้วมันแบบว่าเยอะๆแดงเยอะๆอีกเนาะโอ้โหเลย สุดยอด แต่ว่าต้นอุ๊บ เสียดายเดี๋ยวต้องไปเก็บเอาต้นเล็กขนาดนี้ ต้นเล็กมีขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะสำหรับทรายนะ สุดยอดเลย ต้องเก็บแบบนี้ค่ะเชอรี่ ไม่มีผู้ช่วย <laughs> คิดถึงย่านะหมายถึงว่าย่ามาลุ้นช่วยเก็บ อันนี้ไม่มีใครช่วยเลย ย่ามาถือถ้วยแทนน่ะนะมาถือถ้วยอันนี้มันต้องโอ้ยก้มลง เอาไว้นี่จะเต็มแล้วนี่ ไปหาที่ใส่อีก หาอันใหม่มาใส่โอ้ย สุดยอดเลยเด้นี่ ยายตะเก็บนะนะต้นบ้านยายตะต้นใหญ่ๆมันต้นใหญ่ๆนกมันก็กินแบบว่าเหลือนกกินนั่นแหละว่านกกินไม่หมดเนาะยายตะ <laughs> มันของทรายต้นเล็กๆเอง มันก็มากินกัน นี่ทำพิธีเก็บซะเลยเนาะ ดูแลยากขนาดนี้ก็เลยถ่ายให้ทุกคนดูเลยว่า มันเป็นยังไง <laughs> ทำพิธีเก็บเลย <laughs> เก็บมันคนเดียวนี่แหละ <laughs> พ่อไม้ก็ไปทำงานน้องเมลีก็ไปโรงเรียน เก็บหมดเลยนะคะนี่เก็บหมดเลย คุณย่าก็อยู่บ้าน คุณย่าไม่ได้มาถ้าย่ามานี่จะสนุกเลยจ้ะ นี่ <laughs> คักบ่บาทนี้ โกรธให้นกพี่น้องเอามันทุกลูกเลยเอา เก็บมันทุกลูกเลยไม่เหลือไว้ให้นก นี่ ไปสายตาดีโอ้ นนนนนลูกนี้ นี่เห็นไหม ไม่ให้เหลือไว้ให้เธอเลยนะนกจ๋า ใครบอกให้เธอแบบว่า ให้เห็นอีกบ้างพี่น้องนี่แบบนี้ไม่เก็บเพราะว่ามันก็นั่นเกินไปรอให้มันสุกก่อน ถ้าแบบนี้เก็บอยู่จ้ะนี่ เชอรี่ กิโลละแพงนะพี่น้องนะถ้ามัน อันนั้นแต่ว่าช่วงนี้ก็โอเคอยู่ มันเป็นฤดูของเชอรี่ ก็จะไม่ได้แพงมหาโหดนะนะก็ ถ้าซื้อก็ กล่องหนึ่งก็ประมาณ กล่องไม่ใหญ่นะกล่องกินคนเดียวก็ประมาณสองร้อยกว่าบาท ไหนนะ ไหนนะไหนนะไหนนะ อันนี้มันอันนั้น อืม อ้าว <laughs> มันติดอันนี้ พุ่มนี้ยังไม่สุกมากพี่น้อง มันเป็นลูกสีส้มๆอยู่ยังไม่แดงมากเห็นไหม แต่ว่าก็ต้องเก็บ ต้องเก็บนะคะ ไม่งั้นจะไม่ทันหญิงคุณหญิงนก <laughs> หรือยัง นี่จานที่สองนะเนี่ย ถือว่าโอเคอยู่จ้ะ พี่น้องจ๋าเห็นไหมมันได้เยอะอยู่นะอันนี้สวยมากๆเลยพี่น้อง เออมีแต่ลูกงามๆอันที่ใส่กิบไอเก็บกิ่งแรกนี่เห็นไหมพี่น้องเอ้ย สวยเนาะใครชอบสี เชอรี่มันเป็นเหมือนกับเราเคลือบเนาะเหมือนกับ เคลือบความสะท้อนแสงแต่ว่าไม่ใช่เนาะพี่น้องอันนี้จากธรรมชาติโดยตรงเลย ก็คือเป็นแบบนี้อันนี้เห็นไหมนกมาจิกใช่จะได้เอาออก เป็นแบบนี้เลย เนาะมีแต่ลูกสวยๆจ้ะตัวนี้ อร่อยพี่น้องขนาดยังไม่พอยังไม่พร้อมแบบว่าสุกมากๆเนาะ หวานอมเปรี้ยวตอนนี้สักหน่อยจะหวานมากกว่าเปรี้ยวนี่จานนี้ก็ นี่ลูกแบบนี้ใส่ก็เก็บมาเหมือนเดิมโอเคนั่นแหละพี่น้องจ๋า <laughs> ภารกิจวันนี้พี่น้อง ภารกิจแย่งนกเนาะไม่ใช่ว่าไม่ชอบเดี๋ยวไซชอบนกนะเห็นไหมที่เอาอาหารให้นกแบบปีนี้ไซบอกไมเคิลเลยไม่ต้องเอาให้ให้นกเพราะว่าเขามาเขาเคยมาแล้วมาจิกผลไม้ทุกอย่างเลยเดี๋ยวต่อไปลูกพลัมพี่น้องลูกพลัมยังไม่สุกลูกพลัมสุกแล้วมันจะออกสีม่วงๆนะพี่น้องเนาะออกสีออกสีม่วง ทีนี้ นกก็จะไปจิกกินอีกแบบเดิมไซก็จะได้ดูอยู่เพราะว่าลูกพลัมไม่ได้เอาอะไรห่อไว้เลยเพราะมันต้นใหญ่ห่อไม่ได้ นั่นแหละพี่น้องจ๋า ป้าดใส่สออนไลน์เด้อเอาไว้ให้ย่าชิมย่าเขาไม่ค่อยชอบอะไรที่มีรสเปรี้ยวปนนะพี่น้องแต่ว่า ต้องให้มันบ่มไว้ก่อนให้เพิ่นกินนั่นแหละ นะพี่น้องจ๋าเบิ่งอุ้ย <laughs> ผลงานของ สวนเราเนาะได้เท่านี้ปีนี้ก็ถือว่าเป็นที่พอใจมากมากสำหรับสายเนาะพี่น้องจ๋า นี่แหละเก็บเร็วกว่าปกติ ว่านกจิกกินก็ไม่เป็นไรโอเคฝากกดไลค์กดแชร์นะคะบ๊ายบาย
Oh,
<laughs> นั่นย่าย่าย่าว่ามันยังเปรี้ยว อยู่
want a bit of chip,
มันยังไม่มันไม่เปรี้ยวเด้คุณย่าค่ะ
some sweet on. Want some sugar on?
Yeah.
เอาลูกใหม่ดูไม่ดีลูกฉ่ำๆดูลูกมันออกสีดำๆหน่อยนั่นนี่ลูกแบบนี้ลูกแบบนั้นน่ะ
Grandma,
You want it then?
I'll wash it, I'll wash it.
นี่แหละจ้ะคุณยาเพิ่นมาเพิ่นก็สิพาน้องเมลี่มามาดึงนี่ออกเพิ่นสิว่าเอาไว้ให้มันหวานๆเฮ็ดพายว่าซั่นเพิ่นชอบกินพายยาใส่กับไมเคิลบัดอันนี้มันเพิ่นแยกออกมันยังบ่ทันสุกแฮงเอาไว้มันสุกกว่านี้มัน
Grandma, do you want this one?
No, no.
<laughs> เห็นว่ายาบ่กินเลยพี่น้องเพราะว่าหยังเราชิมไปหน่วยนึงบางหันแบบว่าบอกว่ามันส้มว่าซั่น
Gotta be careful of drying.
ยาบอกว่ามันเปรี้ยวใส่แล้วไม่ไม่
Grandma, strong.
There's some there.
ไม่เปรี้ยวเลยพี่น้องสำหรับไส้อร่อยมาก
Well, they can grow another cherry tree.
ๆจ้ะ อร่อยมากๆสำหรับไส้นะ อืม I'm gonna make pie for Michael.
When are you going to do 'em?
Maybe I don't know.
Make fridge then, won't you?
Yeah.
Grandma, we're gonna clean them in here.
Aye?
If they got any like dirty bits on, can you clean? Can you put them in here if they're dirty? Like that one. That looks dirty. So you take that off.